สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับเช้าวันนี้เรามาเฝ้าดูด้วยรากฐานแห่งความเชื่อของคริสเตียน ชุดที่แปด รู้จักทูตสวรรค์และ ผีมารซาตาน อี พี ที่แปดสิบเจ็ด มีทูตสวรรค์จริงหรือ ให้เรามาอ่านมัทธิวบทที่ยี่สิบสองข้อที่สามสิบ บทที่ยี่สิบหก ข้อที่ห้าสิบสาม
มนุษย์เป็นขึ้นจากความตายนั้น จะไม่มีการสมรสหรือยกให้เป็นสามีภรรยากันอีก แต่จะเป็นเหมือนบรรดาทูตในฟ้าสวรรค์ ท่านคิดว่าเราจะทูลขอพระบิดาของเราไม่ได้หรือ และพระองค์ก็จะประทานทูตสวรรค์ให้เรามากกว่าสิบสองกองพลในทันที
พี่น้องทั้งหลายครับเมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐ บางครั้ง ผู้ที่ ยังไม่เชื่อ เขาจะถามเราว่าโลกนี้มีทูตสวรรค์ และมีผีมังซาตังจริงหรือ บางครั้งคริสเตียนในคริสตจักร ก็จะถามว่ามีทูตสวรรค์จริงหรือ โลกนี้มีผีจริงไหม ทำไมเราไม่เห็น พี่น้องครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะมาไข้ควร เกี่ยวกับทูตสวรรค์และ ผีมังซาตาน หนึ่ง ทูตสวรรค์คือผู้ใด พูดง่ายๆคำเดียวคำเดียวคำว่าทูตสวรรค์ เป็น ทูตที่พระเจ้าทรงใช้ มาปฏิบัติรับใช้พระองค์ ฉะนั้นในปฐมกาลบทที่ยี่สิบแปดข้อที่สิบสอง เราจะเห็นว่าทูตสวรรค์ เป็นผู้ที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้า และทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ ทูตสวรรค์เป็นสิ่งมีชีวิต ในฝ่ายวิญญาณ สอง ฐานะของทูตสวรรค์ในพระคัมภีร์ จากปฐมกาลไปถึงวิวรณ์ หนังสือเล่มสุดท้าย เราเห็นว่าเต็มไปด้วย การเคลื่อนไหวและกิจการงานของ ทูตสวรรค์ ฉะนั้น เรื่องสัจธรรมของทูตสวรรค์ ในพระคัมภีร์ก็ถือว่าเป็นสัจธรรมหนึ่งที่สำคัญ สาม ทัศนคติ ต่อทูตสวรรค์ของคริสเตียน พี่น้องครับ มี เชื่อว่าคริสเตียน แต่ไม่เชื่อว่าทูตสวรรค์มีจริง มีกลุ่มคริสเตียนกลุ่มนี้ สามารถบอกได้ว่าคริสเตียนในนาม หรือว่าคริสเตียน เสรีนิยม กลุ่มคนเหล่านี้ไม่เชื่อว่ามีทูตสวรรค์จริง ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ พวกนี้เขาบอกว่าเขาเป็นคริสเตียนแต่ไม่เชื่อ ไม่เชื่อทูตสวรรค์และไม่เชื่อว่า ผีมังซาตานมีจริง สอง เรามาดูคริสเตียน ใน ในคริสตจักรที่ เชื่อทูตสวรรค์จนเกินไป หนึ่ง มีคริสเตียนบางส่วน ที่แสวงหา ที่จะสามัคคีธรรมกับทูตสวรรค์ ฉะนั้น มีบางคนเตรียมห้องไว้ที่จะรองรับทูตสวรรค์ บางครั้งก็นั่งวิงวอนและรอคอยทูตสวรรค์จะมาเยี่ยมเยี่ยมเขา และบางคนก็อาจจะกลางค่ำกลางคืนที่เงียบสงบ เขาดูฟ้าและดวงดาว และรอคอยทูตสวรรค์ เขาหวังว่าเขาจะได้รับการสำแดงรับการเปิดเผยจากทูตสวรรค์เพื่อจะเผยพระวจนะ ผมเคยเจอคนอย่างนี้กลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอน และรอคอยทูตสวรรค์ที่จะมายิ่งเยี่ยมเขา และ ที่จะเปิดเผย คำพยากรณ์และนิมิตให้กับเขา สอง บุคคลที่กราบไหว้ทูตสวรรค์ หมายความว่าเขาไม่เพียงแต่นมัสการพระเจ้าและนมัสการ ทูตสวรรค์ด้วย เพราะเขาถือว่าทูตสวรรค์เป็นทูตของพระเจ้าที่ควรจะให้เกียรติ และควรจะ กราบไหว้ ทูตสวรรค์ อันนี้ใน คริสตจักรยุคแรก ในโคโลสีบทที่สองข้อที่สิบแปดในนั้นได้บันทึกไว้แล้วว่ามีคนที่จะสำแดงว่าตนเองเป็นผู้ใฝ่ในทางธรรม เสร็จแล้ว ก็กราบไหว้ทูตสวรรค์ สาม มีครั้งหนึ่ง ผมไปที่ประเทศจีน แล้วไปเจอ คนอย่างนี้ เขาเป็นกลุ่มคนที่บอกว่าเขามีสถานี รักษาทูตสวรรค์ หมายความว่าเขาตั้งสถานีฝ่ายวิญญาณ เพื่อจะ รักษาทูตสวรรค์ เขาบอกว่าทูตสวรรค์ออกไปสู้รบทุกวัน ฉะนั้นมีทูตสวรรค์ บางส่วน ที่ขุงขวางบี ปีหักหรือถูก ขุงเนี่ยถูกท้องแล้วปิงไม่ขึ้น ฉะนั้น เขาจะ มีเอ่อเขาจะอธิษฐาน รักษาปลดปล่อยทูตสวรรค์เหล่านี้ ในฝ่ายวิญญาณ พี่น้องครับผมก็เคยเจอครั้งแรก ที่มีคนอย่างนี้อยู่ในวงการคริสเตียน สี่ คริสเตียนที่มีหลักความเชื่อ ที่ถูกต้อง แต่พี่น้องครับ เขาเชื่อว่าทูตสวรรค์มีจริงในโลกนี้ แต่ไม่เคยสนใจ การเคลื่อนไหวของทูตสวรรค์ ฉะนั้นพี่น้องครับ ในวงคริสเตียนของเรา ก็มีคนสารภาพ ที่มีทัศนคติที่ต่างกัน บางคนเกินไปบางคนไม่เชื่อบางคนเชื่อแต่ไม่สนใจ ตอนนี้เรามาดูจุดที่สี่ การเปิดเผยของพระคัมภีร์เรื่องทูตสวรรค์ ในพันธสัญญาเดิม ได้พูดถึงทูตสวรรค์หนึ่งร้อยสามครั้ง พันธสัญญาใหม่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครั้ง พี่น้องครับ แสดงว่า พันธสัญญาใหม่ แม้ว่ามีเนื้อหาที่สั้นกว่าแต่การงานของทูตสวรรค์จะมากกว่า สัจธรรมของทูตสวรรค์หรือการเปิดเผยในพระคัมภีร์ หนึ่ง กว่างพันธสัญญาเดิม มีทูตสวรรค์ อยู่และเคลื่อนไหว ปฐมกาลบทที่สามข้อที่ยี่สิบสี่ บทที่สิบแปดข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปด สอง ในสมัยธรรมบัญญัติ มีการเคลื่อนไหวของทูตสวรรค์ เช่นว่า เอ่อกันดารวิถีบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า เมื่อผู้รับใช้ของพระเจ้าไม่เชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าใช้ทูตสวรรค์ไป แทรกแซงการรับใช้ของเขา สาม ในพันธสัญญาใหม่ได้บันทึกถึงการเคลื่อนไหวของทูตสวรรค์ เรามาดู หนึ่ง ในหนังสือ พระกิตติคุณ ในมัทธิวบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบ ข้อที่สิบสองข้อที่สิบสามข้อที่สิบเก้า และที่อื่นๆอีกมากมาย ได้บันทึกถึงการเคลื่อนไหวของทูตสวรรค์ สอง กิจการ บทที่สิบเอ็ดข้อที่สิบสาม บทที่สิบสองข้อเจ็ดถึงข้อสิบเอ็ดและข้อที่ยี่สิบเอ็ด ทูตสวรรค์เคลื่อนไหวและช่วยเหลือคนของพระองค์ และกำจัด ผู้ที่ต่อต้านพระเจ้า สาม ในหนังสือหรือจดหมายฝาก ต่างๆเช่นว่า หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อที่สิบหก ฮิบรูบทที่สองข้อที่สิบสี่ ทูตสวรรค์ เป็นผู้ที่ พระเยซูคริสต์ทรงใช้และมาปรนนิบัติผู้เชื่อ สี่ ในวิวรณ์ บทที่สี่ข้อหกถึงข้อแปดบทที่ห้าข้อสิบเอ็ดถึงข้อสิบสี่ มีทูตสวรรค์นมัสการพระเจ้าในสวรรคสถาน ห้า และเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พระเยซูคริสต์ ได้ยืนยันว่ามีทูตสวรรค์จริง ในมัทธิวบทที่ยี่สิบสองข้อที่สามสิบ พระเยซูคริสต์ตรัสว่าสักวันหนึ่งเมื่อเราได้รับกายใหม่อยู่ในสวรรคสถานเหมือนกับทูตสวรรค์ในวันนั้นจะไม่มีวันแต่งงานอีกเหมือนกับทูตสวรรค์ และในบทที่ยี่สิบหกข้อที่ห้าสิบสาม เมื่อพระองค์ถูก ตรึงบนไม้กางเขน พระองค์บอกว่า พระองค์สามารถที่จะ ใช้ใช้ทูตสวรรค์สิบสิบสองกอง มากำจัด ผู้ที่ต่อต้านพระองค์ แต่พระองค์ไม่ทำ พระองค์ยอมที่จะตายแทนเราบนไม้กางเขน ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ ในพระคัมภีร์ได้เปิดเผยให้เราเห็นว่าเรื่องสัจธรรมของทูตสวรรค์นั้นเป็นจริง และแน่นอน ฉะนั้นเราควรจะ เชื่อว่า ในยามที่ฉุกเฉินในยามที่ต้องการในยามที่วิกฤตพระเจ้า จะใช้ทูตสวรรค์มาช่วยเหลือเราปกป้องเราและแทรกแซง กิจการงานในโลกนี้ ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ เรามีความเชื่อที่ถูกต้อง และมีท่าทีที่ถูกต้องต่อทูตสวรรค์ เพราะนั่นเป็นทูตของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงใช้มาเพื่อมาดูแลเราช่วยเหลือเรา ฉะนั้นพี่น้องครับ ให้เราพึ่งพาพระเจ้า เพราะพระเจ้าหลายต่อหลายครั้งก็ผ่านทางทูตสวรรค์ดูแลเราโดยเราไม่รู้ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ